เออเนี่ยมีเสียงเฉาก๊วยพอดีเลยเออเราฟังเสียงเฉาก๊วยดิ นี่ฮะเกือบถึงปากซอยแล้วฮะ สวัสดีครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับรายการ inewch นะครับหลังจากที่เราก็หายหน้าหายตาจาก YouTube ไปนานแต่วันนี้นะครับเรากลับมารีวิวสินค้าให้ท่านผู้ชมฟังซึ่งมีประโยชน์มากนะครับสำหรับคนที่กำลังอยากจะเริ่มต้นที่จะทำรายการแต่ว่ามีงบประมาณที่จำกัดย้อนกลับไปนิดนึงครับช่วงประมาณสักปีที่แล้วนะครับหรือว่าปีกว่าๆเนี่ยเราเคยรีวิวไมค์ไวเลสไปซึ่งราคานั้นก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าก็เป็นตัวที่ถูกที่สุดในท้องตลาดตอนนั้นแล้วแต่ว่าวันนี้นะครับเราก็มีไมค์ไวเลสอีกรุ่นหนึ่งนะครับชื่อว่า M Pro Audio Series อันนี้ส่งมาจากร้าน ดี เอส แอล อาร์ Film Shop เลยนะครับราคาเนี่ยผมว่าจับต้องได้ง่ายแน่นอนเพราะว่าผมเนี่ยก็เข้าใจนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้อุปกรณ์ไปใช้เนี่ยก็อยากจะได้คุณภาพที่ดีผมขอบอกราคาเลยแล้วกันนะครับราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องเลยดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเปิดออกมานะครับเราจะเจอกับ user manual สิ่งที่ท่านจะได้นะครับก็คือตัวรับตัวส่งสัญญาณนะครับก็จะมีอันนึงนะครับที่ไว้เสียบกับตัวกล้องแล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาไว้เสียบกับตัวพิธีกรก็จะมีไมค์ด้วยแล้วก็มีหูฟังให้ด้วยข้อดีของมันก็คือสามารถที่จะต่อสายไมค์นะครับกลับไปหาพิธีกรได้ทำเหมือน boya ทุกอย่างครับผมแทบไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะครับผมแล้วก็สิ่งที่จะได้มาอันต่อมานะฮะคือไมค์นะครับสายไมค์เนี่ยที่เสียบกับตัวพิธีกรเนี่ยจะได้แค่ชุดเดียวนะครับอ่าแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งตากล้องนะครับก็จะได้เป็น small talk นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับเป็นสาย line out นะครับต่อจากไมค์ไวเลสนี่ต่อจากไวเลสเข้ากล้องแล้วก็จะมีเขาเรียกว่า hot shoe ครับ hot shoe อันนี้ไว้เสียบบนหัวกล้องและอันนี้ครับเป็นหูฟังของพิธีกรนะครับอันนี้เป็นแค่หูฟังนะครับจะไม่มีไมค์มันจะต่างกับ small talk นะครับอ่าไม่เหมือนกันแล้วก็อันสุดท้ายอันนี้เป็นคลิปหนีบครับเขาจะให้มาหนีบตัวพิธีกรหรือว่าจะหนีบฝั่งนี้ก็ได้นะครับได้เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่เขาติดกับ hot shoe เนี่ยข้างในเนี่ยหมดแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันดีกว่าครับวิธีการใช้งานนะครับตัวแบตเนี่ยจะใช้เป็นถ่าน เอ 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 นะครับ สาม เอ ก้อนเล็กๆเหมือนแบตที่เขาไว้ใส่รีโมทแอร์ครับเนี่ยอย่าซื้อผิดนะครับแนะนำให้ใช้เป็นแบตเตอรี่ชาร์จก็ได้มันจะได้ประหยัดงบประมาณหน่อยวิธีการใส่ hot shoe ครับอันนี้หลายคนก็งงเหมือนกันว่าใส่ยังไงมันจะดูเป็นล็อกสามล็อกแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ประกบไปก่อนแล้วเราก็ดันขึ้นครับมันจะดังแก๊กครับ ส่วนฝั่งของพิธีกรนะครับก็จะเป็นตัวหนีบธรรมดาแบบนี้ มาอธิบายตัวสวิตช์กันนิดนึงนะสวิตช์เนี่ยจะเหมือนกันนะครับทางฝั่งของตากล้องกับฝั่งพิธีกรเหมือนกันเป๊ะเลยครับก็คืออันแรกเนี่ยเป็น off ส่วนดันต่อมาอยู่ตรงกลางนะครับจะเขียนคำว่า on แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเป็น low cut เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงให้ดูว่าระหว่าง on กับ low cut เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับซึ่งคำว่า on เฉยๆเนี่ยเป็นการเปิดตัวไมค์ไวเลสปุ๊บแล้วมันก็รับเสียงเข้ามาใช่ไหมนั่นคือเสียงปกติที่เราจะได้ใช้กันนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีเสียงที่ถูกดัดเพี้ยนอะไรไปแต่พอท่านผู้ชมเปิดไปที่ low cut ปุ๊บเนี่ยมันตัดเสียงรอบข้างก็จริงครับแต่ว่าสัญญาณเสียงมันจะถูกตัดทอนลงไปนะครับมันก็จะทำให้คุณภาพเสียงเราถูกผิดเพี้ยนนะฮะก็แนะนำให้ใช้คำว่า on ส่วนฝั่งตากล้องก็เหมือนกันนะครับเปิดคำว่า on แค่นี้พอส่วนแจ็คข้างบนเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันนะครับนี่มันจะไม่เหมือนกันฝั่งหนึ่งเนี่ยของตากล้องเนี่ยจะจะมีคำว่า Line out ส่วนอีกอันนึงจะจะเป็นไมโครโฟนกับหูฟังเรียกง่ายๆว่า small talk ที่เขาให้มาแบบนี้แต่พอเป็นฝั่งพิธีกรปุ๊บเนี่ยจะมีหูฟังกับไมค์ที่แยกรูกันนะฮะรูตรงเนี้ยเขาจะให้เป็นพอร์ต สามจุดห้า มิลนะครับวิธีการใช้งานนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไมโครโฟนนะครับที่ใช้กับตัวพิธีกรเนี่ยมาเสียบให้ดูนะครับมันจะเป็นแจ็คหัวงอแบบนี้อันนี้ผมบอก trick นิดนึงนะครับสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วหัวแจ็คตรงเนี้ยมันขาดมันงอใช่ไหมหรือใช้งานเยอะๆแล้วมันพังอะไรเงี้ยก็สามารถไปซื้อไมค์อีกรุ่นหนึ่งเลยอ่ะมันจะชื่อรุ่นว่า boya แอล เอ็ม สิบ นะครับสามารถใช้ด้วยกันได้เสียบเข้าไปครับตรงนี้มันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ครับเวลาเราเสียบเนี่ยลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับหัวมันจะงอเก็บเข้าไปแบบนี้ซึ่งดีมากครับลดปัญหาสายหักได้บางยี่ห้อเนี่ยเอาเป็นว่ายี่ห้อดังๆอ่ะทุกรุ่นอ่ะมันจะเป็นแจ็คหัวตรงนะครับคราวนี้เวลาแบบว่าใช้งานไปนานๆเนี่ยไอตัวสายตรงนี้มันจะขาดก็ระวังไว้นิดนึงนะครับแล้วคราวนี้ไอตัวหัวไมค์เนี่ยมันจะมีที่หนีบมันสามารถเอามาหนีบได้เลยไม่ต้องมาประกอบกันนะครับเนี่ยหนีบแบบนี้นี่แบบนี้ครับแล้วเราก็สามารถเก็บสายอะไรเงี้ยซ่อนไว้ใต้เสื้อได้แล้วก็เปิดสวิตช์คราวนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นฝั่งที่ตากล้องต้องเตรียมตัวการใช้งานนะครับอ่ะเป็นสายนี้ครับสายนี้เขาจะเรียกว่าสาย Line out นะครับเป็น สามจุดห้า มิล to สามจุดห้า มิลนะครับไอหัวงอๆเนี่ยเอาไปเสียบที่ไหนวิธีจำง่ายๆเลยไอแจ็คหัวงอเนี่ยเสียบกับตัวกล้องนะครับพอเสียบกับตัวกล้องเนี่ยสายมันจะถูกเก็บไว้ข้างๆตัวกล้องเลยถ้าเราเอาแจ็คหัวตรงไปเสียบกับกล้องใช่ไหมมันก็จะเหมือนประมาณว่ามันจะมีแง่งทิ่มออกมาจากตัวกล้องอ่ะมันดูไม่เรียบร้อยอ่ะคราวนี้แจ็คหัวตรงนะครับเสียบที่ Line out อ่ะเสียบแบบนี้เลยแล้วเราก็ลากสายเนี้ยไปเสียบกับกล้องแค่นี้เองนะครับเปิดกล้องแล้วก็สามารถกด record ได้เลยนะฮะอันนี้คือวิธีการใช้งานเดี๋ยวเรามาทดสอบคุณภาพเสียงกันดีกว่าว่ามีลักษณะเป็นยังไงระหว่าง low cut กับเปิด on แบบธรรมดานะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับนี่ครับหลังจากที่ผมนำเอาไมค์ไวเลส M Pro Audio Series เนี่ยไปเสียบกับตัวกล้องนะครับซึ่งกล้องที่เราใช้ตอนนี้ก็คือ Canon หก ดี นั่นเองก็สามารถที่จะกด Record ได้ทันทีเลยไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเยอะแยะนะครับคราวนี้เนี่ยเราเปิดไมค์ไวเลสไว้ที่ปุ่ม on นะฮะอ่านี่เปิดไว้เรียบร้อยแล้วก็ทำการเสียบไมค์นี่คือเสียงที่ท่านกำลังได้ยินจากไมค์ตัวนี้นะฮะไม่ได้ใช้ไมค์ตัวอื่นเลยนะครับจะสังเกตว่าเสียงลมนะเสียงนกอะไรเงี้ยก็มันถูกตัดออกไปนิดนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดเป็นโหมด low cut ให้ดูนี่อันสุดท้ายนะครับคือสวิตช์อันสุดท้ายเลยดันไปทางขวาสุดเนี่ยจะเป็น low cut อ่ะเดี๋ยวลองกดกันดีกว่าครับ สาม สอง หนึ่ง ไปปุ๊บอ่ะเป็นไงครับตอนนี้ก็เสียงที่ท่านผู้ชมกำลังได้ยินอยู่ก็คือเสียง low cut นะครับที่เป็นการตัดเสียงรบกวนจากไมค์ไวเลสที่ชื่อว่า M Pro Audio Series ตัวนี้นะครับราคาแค่ สองพันเก้าร้อย นะครับก็จะมีฟังก์ชันนี้ด้วยก็ถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียวก็จะสังเกตว่าเสียงนะครับจะมีการดัดเพี้ยนไปนิดนึงนะครับคราวนี้เราลองดัดกลับมาที่ปุ่ม on ธรรมดานะฮะอ่ะสาม สอง หนึ่งไป ปึ๊บนี่ท่านผู้ชมก็ลองฟังแล้วก็ย้อนกลับไปดูตอน low cut ดูว่าเสียงตอนนั้นกับตอนนี้มีความต่างกันหรือเปล่ามันก็เป็นข้อดีนะแต่ว่าต้องเลือกใช้ตามสถานการณ์นะครับบางทีเนี่ยเราอัดเสียงในสภาพแวดล้อมที่มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะเราก็ไม่ต้องใช้ low cut หรอกแต่พอเราไปในสถานที่ที่มันแบบมีเสียงรบกวนเยอะๆเราเปิด low cut ไว้อย่างเงี้ยเสียงรบกวนข้างนอกก็จะถูกตัดออกเหลือแต่เสียงเราก็ลองตัดสินดูกันว่าไมค์ไวเลสตัวนี้นี่มีคุณสมบัติที่ท่านต้องการอยู่หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันไว้นิดนึงนะครับพูดถึงสเปคให้ท่านฟังหน่อยละกันถึงข้อดีข้อเสียอันนี้ก็ถือว่ามันเป็นจุดเด่นของรายการเรานะครับที่เราจะกล้าพูดข้อเสียมันก็ไม่ขอพูดเยอะแล้วกันเดี๋ยวอาหารจะเป็นการ discredit ซะเปล่าๆนะครับข้อดีอ่ะอย่างแรกเลยคือมันถูกครับมันราคาแค่ สองพันเก้าร้อย เองตอนนั้นที่ผมบอกว่า boya สี่พันเก้าร้อย บาทเนี่ยมันก็ถูกจริงแหละสมัยนั้นอ่ะมันดีไหมก็ดีแหละแต่ว่าผมเอาตามตรงเลยนะสเปคมันเหมือนกันเลยแต่ว่าตอนนี้มันเหลือแค่ สองพันเก้าร้อย สำหรับรุ่นนี้หลายคนถามว่าระยะห่างเนี่ยมันไปได้ไกลไหมคุณจะเอาไกลสักเท่าไหร่อ่ะถ้ามันสักกิโลนึงเนี่ยมันก็ไม่ถึงนะครับเพราะมันไม่ใช่สัญญาณวิทยุใครที่เคยดูรีวิวไมค์ไวเลส sony เนี่ยอันนั้นเนี่ยหนึ่งกิโลเมตรถามว่าถึงไหมก็มีสิทธิ์ในบางพื้นที่นะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นที่โล่งแจ้งเพราะว่าอันนั้นมันเป็นสัญญาณวิทยุครับสัญญาณวิทยุที่มีคลื่นความถี่แต่อันเนี้ยมันเป็นคลื่นที่ถูก fix ไว้นั่นก็คือ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับเป็นสัญญาณ wireless นะฮะซึ่งมันจะไม่ได้ไกลซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ผลิตรายการทีวีที่มันต้องใช้เทคโนโลยีอะไรเยอะหรือสูงขนาดนั้นอ่ะไอตัว M Pro Audio Series เนี่ยมันก็ตอบโจทย์นะครับถ้าเรายืนห่างประมาณสักหกสิบเมตรเนี่ยมันก็รับสัญญาณได้อยู่นะครับถ้าเกิดไปไกลๆมากๆทำยังไงอันนี้ก็คงต้องเลี่ยงไปใช้วิธีการอื่นอาจจะเอาไปต่อกับกล้องอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปยืนใกล้ๆกันมันก็คือข้อเสียของตัวนี้แหละครับว่าสัญญาณ wireless มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นแต่อย่าลืมนะข้อดีมันแค่ สองพันเก้าร้อย เท่านั้นเองและการทิ้งท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบความไกลให้ท่านดูกันนะครับหลังจากที่เราพูดมาแล้วแต่ยังไม่ได้เห็นความไกลที่มันเป็นแบบรูปธรรมให้ได้เห็นชัดๆอ่ะเดี๋ยวเราจะทดสอบเดินออกไปหน้าปากซอยให้ดูนะครับว่าสัญญาณจะถึงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราย้ายกล้องแล้วไปดูกันดีกว่าครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินออกจากบ้านของผมเองเนี่ยฮะไปถึงหน้าปากซอยตรงนู้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูกันว่าสัญญาณเนี่ยมันพอได้ไหมนี่ฮะเราออกมาที่หน้าบ้านเรียบร้อยนะฮะเราเดินถอยมาเรื่อยๆนะครับระยะนี้ผมว่าหลายรายการก็พอใช้ได้แล้วเนอะเออเนี่ยมีเสียงเฉาก๊วยพอดีเลยเออเราฟังเสียงเฉาก๊วยดิ นี่ฮะเกือบถึงปากซอยแล้วฮะอีกนิดนึงฮะปากซอยแล้วฮะนี่ฮะนี่ก็ถึงของเราเลยการเลย ขาดหรือยังฮะ เสียง ก็ถือว่า ลอง ก็หลังจากที่ผมเดินไปหน้าปากซอยตรงนู้นนะฮะแต่ว่าถ้าเกินไอตัวป้ายเกินไปปุ๊บเนี่ยสัญญาณก็จะขาดนะครับมันมีหลายกรณีนะครับที่เกิดขึ้นได้ก็คือหนึ่งมันไม่ใช่ที่โล่งแจ้งนะครับตรงนี้มันยังมีสิ่งกีดขวางอยู่มีเสามีนู่นมีนี่นะครับทำให้สัญญาณเนี่ยมันอาจจะไปได้ไม่ไกลมากนะครับแต่พอเราเดินกลับเข้ามานี่จะสังเกตว่าเออสัญญาณมันก็กลับมาได้ปกติดีนะแต่ว่าถ้าคุณอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับอย่างเช่นเป็นลานกว้างๆเป็นอาคารที่ไม่มีไอพวกห้องพวกเสาอะไรมาบังเงี้ยสัญญาณมันก็จะไปได้ไกลมากกว่านี้นะฮะก็นี่แหละครับการทดสอบระยะของ ไมค์ไวเลส M Pro Audio Series นะ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่เราไปได้ดูการทดสอบคร่าวๆกันแล้วนะครับก็สำหรับใครที่สนใจครับอย่าลืมนะครับก็สั่งซื้อกับทางผมได้เลยแล้วใครที่ถูกใจหรือว่ายังมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับสำหรับ M Pro Audio Series เนี่ยก็สอบถามเข้ามาได้ทางแฟนเพจนะครับก็สำหรับใครนะครับที่ดูแล้วชอบการรีวิวนะครับก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด Subscribe นะครับของช่อง inewch ไว้เพื่อที่จะติดตามดูคลิปต่อไปนะครับที่เราจะมารีวิวกันซึ่งคลิปหน้าเนี่ยก็ยังจะเป็นเรื่องของไมโครโฟนอยู่แต่ว่าขอใบ้ไว้นิดนึงเป็นไมโครโฟนที่ใช้กับมือถือนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ใช้มือถือถ่ายรายการหรือว่าใช้พวกกองถ่ายเล็กๆนะครับในการทำคลิปเล่นๆกันเนี่ยก็อย่าพลาดคลิปหน้าเลยนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะคลิปใหม่มาเมื่อไหร่มันจะแจ้งเตือนคุณทันทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ inewch กับ M Pro Audio Series นะครับไมค์ไวเลสคุณภาพที่ใช้งานได้ดีเลยนะครับกับราคาแค่ สองพันเก้าร้อย ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ